นะครับนะคน วันนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว ผลงานหนังสติ๊กเรามาชมผลงานหนังสติ๊กเราเลย หนังสติ๊ก หนังสติ๊ก หนังสติ๊กครับ หนังสติ๊ก ผลงานหนังสติ๊กเรา จะเป็นหนังสติ๊กครับนี่ ยางขาดไปเส้นหนึ่ง ข้างละเส้นครับ ดูดิ ยิงปลาจนยางขาดข้างละเส้นเลย ไปมามันยางมันอ่อนไป มันก็ยิงปลาไม่ถูกเลยเนาะนะคนนี่ มันขาดข้างละเส้น ปกติผมจะใส่ข้างละสองเส้นเนาะยาง นี่ ขาดหมดเลย ยิงปลาจนกระจุยกระจายเลย โอ้ย ตัวใหญ่ก็ยิงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ก็จะเป็นรอกติดแขนนะคน โอ้ย เนาะ นะคนนี่ นี่ รอกติดแขนเราประมาณนี้ นี่ผลงานเราก็จะมีเยอะอยู่นะครับนะ ผลงานเรานี่ ใสๆเลย ตัวใหญ่ๆเป้งๆ คัดไซส์มาเลยนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ ยิงเข้าตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ยิงเข้าตาทะลุคาง ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ยิงเข้าหลังกันนี่นะคนนี่ ใหญ่ๆเป้งๆเลย แต่ละตัวนี่ นี่ ตัวนี้ยิ่งใหญ่ครับนะคน โอ้โห นี่ ตัวใหญ่มากนี่ ยิงเข้านี่ นี่ ยิงเข้านี่ ทะลุออก นี่ ทะลุออกตรงนี้เลย เป็นไงครับนะคน ตัวใหญ่เป้งๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ปลาแต่ละตัวนี่เป็นไง โอ้ย นี่ แต่ละตัวดูดิ อ้วนๆอ้วนๆ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลาเรา นี่ นี่ ดูดิ แต่ละตัว คัดไซส์มาครับนะคน นี่ คัดไซส์มาเลย เป็นไง โอ้ย นี่ เดี๋ยวตัวงาม เป็นไง นี่ ได้ตัวอ้วนๆสองตัวนี่ ใหญ่ๆ นี่นะ อัดน้ำแข็งน็อกไว้เลย เป็นไงนะคนนี่ ผลงานหนังสติ๊ก นี่ มีหนังสติ๊ก อ่ะ มีหนังสติ๊กติดรถไป ไปไหนมาไหนก็มีหนังสติ๊กกับรอกติดแขนไปด้วย เจอปลาตรงไหนเราก็เอาออกมายิงได้ครับ พกพาง่าย ไปสะดวกครับ ไม่ผิดหวังครับนะคน มีปลากินแน่นอน ถ้าจะเจอปลาลอย ปลาล่อง อย่างนี้แหละ หนังสติ๊ก ประโยชน์ของหนังสติ๊กคือมันพกพาง่ายครับ ได้กินปลาเนี่ยครับ หนังสติ๊กก็ยิงปลาก็ได้กินปลาเนาะ หนังสติ๊ก หากินแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆเนาะ นะครับทุกคน ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีหนังสติ๊กติดไว้ ไม่อดตายครับ หวานเจี๊ยบ